ทาคุมะ อิซึโร่เต้าแว่นเนิร์ดตั้งแถวหน้าผู้ใช้ปัญญามากกว่ากำลังเข็มขัดนั่นผมขอใช้บ้างได้ไหม
นายเองก็เป็น คนทรยศเหมือนกัน
ทาคุมะหนุ่มแว่นหนึ่งในสี่สมาชิกลัคกี้โคลเวอร์ในบริษัทสมาร์ทเบรนผู้ที่มากับลุคภายนอกที่ดูภูมิฐานพร้อมถือหนังสือบทกวีอยู่ตลอดเวลาการต่อสู้ของพี่แกเลยจะอยู่ในรูปแบบของการใช้สมองมากกว่ากำลังจะเห็นได้จากครั้งแรกที่มั่นใจในการออกมารับมือศัตรูโดยการไม่แปลงร่างเลยถึงสักพักจากแปลงอยู่ดีนะโดยร่างอัลเฟนอกของทาคุมะจะเป็นเซนติพีดอัลเฟนอกนั่นก็คือรูปแบบของตะขาบซึ่งเป็นร่างที่มีคุณสมบัติของสัตว์ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วรวมถึงหนามรอบตัวนั่นยังเป็นพิษที่สามารถสร้างความเจ็บปวดแบบขั้นสุดอีกทั้งยังมีอาวุธรูปแบบแส้ที่สามารถใช้ทั้งระยะประชิดระยะไกลได้แบบครบเซตเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆเลยเชียวฮะพี่แว่นนอกจากการกลายร่างเป็นอัลเฟนอกแล้วทาคุมะยังมีความปรารถนาที่จะใช้เข็มขัดไรเดอร์อีกด้วยซึ่งก็สมหวังดั่งใจในการมีโอกาสแย่งเข็มขัดไฟมาไล่โจมตีพวกพระเอกเราไส้ยับเยิน
แปลงร่าง
แต่ก็ไม่รู้ท่าไหนไปแพ้ไอ้หนุ่มโคซากะแย่งกลับซะได้ไปพลาดท่าตรงไหนวะนั่นถึงภาพที่เราเห็นกันตอนแรกทาคุมะจะเป็นคนที่มาดนิ่งสุขุมแต่ความจริงแล้วนั้นเขากลับเป็นคนค่อนข้างขี้กลัวขี้ขลาดโดนอะไรไปนิดหน่อยถึงกับร้องไห้มือสั่นเห็นได้ชัดอีกครั้งในตอนที่โดนมาไรเดอร์เดลต้าจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวทำเอาหลอนไปเลยวิและไม่ใช่แค่ศัตรูที่พี่แกกลัวเท่านั้นยังมีสมาชิกในทีมอีกหนึ่งคนที่ไม่อยากอยู่ใกล้แม้จะแค่แตะตัวพลังมันโหดนะเนอะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วความอยากใช้เข็มขัดของพี่แกก็ยังไม่หมดไอ้หนุ่มนั่นที่กำลังใช้เข็มขัดเดลต้าอย่างเพลิดเพลินพี่แกถึงขั้นย่องเบาจะขโมยของออกมาแต่ว่าดันโดนจับได้ซะก่อนเกือบจะได้กลายเป็นผงไปแล้วแต่ความหวังยังไม่หมดในครั้งที่ไอ้หนุ่มปานไหลใช้เข็มขัดเดลต้าจนเบื่อก็หวังว่าจะได้สานต่อสิ่งนี้จนกระทั่งที่โดนหลอกว่าทิ้งถังขยะไปแล้วยังไปคุยหาข้างทางไปอีกพี่จะอยากได้อะไรขนาดนั้นเข้าช่วงท้ายที่ทาคุมะได้เห็นไอ้หนุ่มนั่นที่กลั่นแกล้งมาตลอดที่อยู่กันมาได้พลาดท่าเอาอย่างหนักมีหรือที่จะไม่แก้แค้นกับสิ่งที่ผมโดนมาตลอดขอฟาดหน่อยเหอะแต่ถึงอย่างนั้นแล้วความกลัวก็ยังไม่หายไปเพราะยังมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจว่าตัวเองจะอยู่เป็นอัลเฟนอกหรือจะขออยู่ในฐานะมนุษย์จนสุดท้ายแล้วพี่แกก็เด็ดเดี่ยวตัดสินใจวิ่งหนีหายไปจนมาพบอีกครั้งในการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติถึงมันจะ
คุณไซโกะครับ วันเวลาที่เหลืออยู่นี่ผมจะขออยู่ในฐานะมนุษย์ กรุณา อภัยให้ผมด้วยนะครับ